ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับร้านออมทรัพย์โมบายนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม การดูรูปภาพแล้วกันนะครับ เอาไว้ดูรูปภาพเพราะบางทีเนี่ยโปรแกรม ที่ใช้ดูรูปภาพของ Windows สิบ นะครับ บางทีก็ค้างหรือว่าเปิดรูปช้านั่นเองนะครับตอนนี้ผมแนะนำนะครับ เป็นโปรแกรมที่มีให้นะครับ ผมก็จะ คอมเมนต์ว่าดูรูปนะครับ เอ ซี นะครับ เอ ซี ดี เนี่ยนะครับ ที่ Photo นะครับ ก็จะมีคีย์ให้นะครับ พี่ๆก็คัดลอกคีย์ได้เลยนะครับ ชอบคีย์ไหนคัดลอกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Copy ได้เลยนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับ กดตัวโปรแกรมติดตั้งนะครับ ผมที่มีให้ไปเป็นตัว สองพันเก้า นะครับ ขึ้นขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากด cancel ไปนะครับ กด next ไปนะครับ กด accept นะครับ กด next ให้เอาโค้ดมาวางช่องอ่าลายเส้นโค้ดตัวนี้นะครับ คลิก Control V นะครับสำหรับวางนะครับ Control V นะครับอย่าลืมนะครับ กด next ไป ตัวนี้ครับจะถามว่าจะเอา tab bar ไหมเราไม่เอานะครับ tab bar เอาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด finish เลยนะครับ เออก็จะเด้งหน้าตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับถ้าถามว่าจะใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้เปิดสำหรับ อ่า all file อ่าที่เป็นรูปภาพเลยไหมนะครับ กดเจ็ดโอเคไปนะครับ ทีนี้เรากด cancel นะครับ นี้ก็ให้เราติ๊กออกตัวนี้นะครับ เห็นว่า always show start up คือเปิดทุกครั้งเลยไหมที่เวลาเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาเราปิดไปนะครับ ก็จะจบสำหรับโปรแกรมการดูรูปภาพนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ผมมีรูปภาพเป็นโลโก้หรือว่าป้ายร้านนะครับ ถ้าตัวนี้จะเป็นโปรแกรมของตัว Windows สิบ นะครับ ผมกด Open ให้ดูนะครับบางทีเนี่ยมันขึ้นไปนะครับ Open ไม่ได้เห็นไหมครับ เราก็ Open ไม่ได้นะครับ Open with นะครับ เปิดด้วย โปรแกรมดูรูปที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ เอ ซี ดี นะครับ มันก็จะเปิดได้โปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะใช้ดีกว่านะครับ โอเคสำหรับใครอยากจะตั้งค่าให้ตัวโปรแกรมเมื่อกี้นะครับ ดูภาพเป็นแบบ default เลยนะครับ คลิกขวานะครับ เลือกที่ property นะครับ คลิกขวาที่รูปเลือก property อันสุดท้ายนะครับ ตามด้วยคำว่า change นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวโปรแกรม Open with คือ Photo ของตัว Windows สิบ นะครับ เรากด change นะครับ เลือก เอ ซี นี่เลยนะครับ กดโอเคนะครับ กด Apply กดโอเคนะจากนั้นถ้าเวลาเราเปิดรูปภาพครับเนี่ยครับมันก็จะใช้ผ่านโปรแกรมตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องเสียเวลาให้คลิกขวา Open with แล้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ การลงโปรแกรมดูรูปภาพนะครับ เอ ซี นะครับ Photo ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้ฝากกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ